Cool 93 Fahrenheit presents The Game โดยใสเป๊ะเหมือนดาราต้อง Minlada ครีมหน้าใสอันดับหนึ่งพรเกษมคลินิกให้มากกว่าความสวยด้วยทีมแพทย์ผิวหนัง
ได้เวลาของ The Game ครับคุณปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล่นเกมกันนะเกมในชั่วโมงนี้มาจาก
มินลดา
Minlada ครับผมเป็นคำถามนะครับไม่ยากเลยถามว่าสารสกัดที่ใส่ในครีมหน้าเด้ง White Perfection มีสารสกัดจาก Korean Golden Bell Flower หรือสารสกัดจากดอกระฆังทองนะครับเป็นสารสกัดที่ได้มาจากประเทศใดครับระหว่างข้อ 1 คือเกาหลีหรือว่าข้อ 2 สวิตเซอร์แลนด์โอ้โหมันง่ายจังเลยครับ
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์เป็นคำตอบที่
ค่ะ
ผิด โอ้ยฟังโจทย์ผมไม่ทันนะสิเพราะว่าสารสกัดนี้มาจาก Korean Golden Bell Flower ก็ต้องมาจากเกาหลีสิว้าเสียดายจังเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับยังไงเดี๋ยวผมเก็บ
อ๋อ
1,000 ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากสวัสดีครับขอบคุณ Minlada ครีมหน้าใสจากธรรมชาติอันดับหนึ่งผู้ใช้จริงการันตีว่าใสใสผ่าน Minlada.com นะครับใครอยากจะได้เงิน 2,000 บาทในช่วงหน้ารอติดตามกันได้ในช่วงของ The Game นะครับที่ Cool Fahrenheit
Cool 93 Fahrenheit presents The Game โดย Minlada ครีมหน้าใสจากธรรมชาติอันดับหนึ่ง ผู้ใช้จริงการันตีว่าใสใสผ่าน MinLada.com พรเกษมคลินิก รักษาทุกปัญหาผิวด้วยทีมแพทย์ผิวหนัง และนวัตกรรมเลเซอร์มาตรฐานสากล
รัก